สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม กันอีกครั้งนะครับ คริสเตียนเหมือนทารกแรกเกิดที่กระหายน้ำนมฝ่ายวิญญาณอันบริสุทธิ์ไม่มีปลอมปนใดๆ ในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่สองถึงสามได้บอกว่า เหมือนทารกแรกเกิดที่กระหายน้ำนมฝ่ายวิญญาณอันบริสุทธิ์ไม่มีปลอมปนใดๆ เพื่อโดยน้ำนมนั้นจะทำให้ท่านทั้งหลายเจริญขึ้นสู่ความสมบูรณ์ในความรอดที่ท่านได้รับโดยการบังเกิดใหม่แล้วนั้น ในเมื่อท่านได้ลิ้มรสความดีงามและพระกรุณาคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว คือได้บังเกิดใหม่โดยข่าวประเสริฐแห่งพระคุณแล้ว เมื่อเราได้บังเกิดใหม่เป็นลูกพระเจ้า ก็เหมือนเป็นทารกของพระเจ้าที่ต้องการน้ำนมฝ่ายวิญญาณอันบริสุทธิ์ เพื่อให้เจริญเติบโตขึ้นทางฝ่ายวิญญาณ น้ำนมฝ่ายวิญญาณอันบริสุทธิ์ก็คือถ้อยคำแห่งพระคุณ ถ้อยคำที่เป็นความจริงแท้ๆเกี่ยวกับข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ ที่ไม่มีการปลอมปน ไม่ผสมความคิดและสติปัญญาของมนุษย์เข้าไปอยู่ในนั้นเลย พระคัมภีร์จึงเตือนให้เราระวังน้ำนมฝ่ายวิญญาณปลอม ก็คือข่าวประเสริฐปลอม ซึ่งจะทำให้เราไม่โต ต้องแสวงหาดื่มน้ำนมอันบริสุทธิ์ปราศจากการเจือปนเท่านั้น ซึ่งก็คือถ้อยคำของพระเจ้าที่เกี่ยวกับข่าวดีของพระเยซูคริสต์ ข่าวประเสริฐแห่งพระคุณ คือถ้อยคำที่บอกว่าเราเป็นใครแล้วในพระคริสต์ ตัวอย่างน้ำนมฝ่ายวิญญาณอันบริสุทธิ์ ถ้อยคำข่าวประเสริฐแห่งพระคุณในพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์เป็นพระบุตรของพระเจ้ามาเกิดเป็นมนุษย์และตายที่ไม้กางเขนเพื่อชำระล้างบาปให้กับมนุษย์ทั้งปวง ถูกฝังไว้ในอุโมงค์ และวันที่สามพระเจ้าได้ทรงชุบพระเยซูให้เป็นขึ้นจากความตายและแต่งตั้งให้นั่งอยู่ที่เบื้องขวาของพระองค์ในสวรรคสถาน และเมื่อลูกได้ยอมรับด้วยปาก และเชื่อด้วยใจแล้ว ลูกจึงได้รอดจากการถูกพิพากษาลงโทษ และได้รับชีวิตนิรันดร์บริสุทธิ์เหมือนพระเยซูคริสต์ ขอบคุณพระเจ้าที่ได้ทรงย้ายลูกออกจากอาณาจักรของความมืด มาสู่อาณาจักรของความสว่างในพระคริสต์ ได้ออกจากความบาป ความสกปรกในอาดัม มาอยู่ในความชอบธรรมบริสุทธิ์ในพระคริสต์ ได้ออกจากการเป็นทาสมารที่ชั่วร้าย มาเป็นลูกพระเจ้าที่แสนดี ได้ออกจากนรก มาอยู่ในสวรรค์ในพระคริสต์เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณพระเจ้าที่ได้บัพติศมาลูกเข้าไปในการตายของพระเยซูคริสต์ที่ไม้กางเขน ถูกฝังไว้ในอุโมงค์ร่วมกับพระองค์ และได้เป็นขึ้นจากตายพร้อมกับพระเยซูคริสต์ และได้ให้ลูกนั่งอยู่ที่เบื้องขวาของพระองค์ ร่วมกับพระเยซูคริสต์ในสวรรคสถาน ขอบคุณพระเจ้าที่ได้ทรงให้ลูกบังเกิดใหม่ในวิญญาณ และทรงประทานความคิดจิตใจใหม่ที่เหมือนพระเยซูให้กับลูกด้วย ส่วนน้ำนมปลอมก็คืออะไรก็ตามที่ขัดแย้งกับความจริงในข่าวดีแห่งพระคุณนี้ พระเจ้าอวยพรครับ